จะมีเจ้าหน้าที่คอยอยู่ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น พี่เขาก็จะมีการใช้ แอลกอฮอล์ฉีด นะครับ ครับอาทิตย์หรือเปล่าครับ
จ้าทุกอาทิตย์
ฮะ
ทุกอาทิตย์ไหมฮะ
เลย จ้า
เอ่อ
เราก็กลัวเหมือนกันแหละ
ประจำเลยตรงนี้
กลัวเหมือนกันยาตังตึงจิตเลยครับพี่
เช่าพระนี่มีตั้งแต่หลักเท่าไหร่เป็นหลักเท่าไหร่นะฮะ
อะไรฮะ
ราคาของพระ
มีสองร้อยมีอะไรนี่
ก็ทุกอาทิตย์ครับก็ มีราคาตั้งแต่เท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยห้าสิบครับผม
อ๋อ ก็จะอยู่ในลำดับนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เรียนท่านผู้ประกอบการค้า พี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชม ใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อทำการค้า โกมิน คันธานุรักษ์
ก็มีหลากหลายครับเยอะครับ นี่ก็เป็นตลาดปลานะครับครับ ครับตั้งแต่แยกนี้ไป ดงประเภท ต่อมาจากตลาดนัดพระก็จะเป็น เอ่อ ตลาดนัดต้นไม้นะครับ เนี่ยครับ ต้นไม้ก็ต้นไม้อะไรที่กำลังดังพี่
อ๋อถ้าแถวทางนู้นเป็นบอนแต่นี่ไม้ผลหมดอะค่ะ
ตอนนี้ต้นอะไรเป็นที่นิยมพี่
ก็เนี่ยวิโลเบอร์กินค่ะ
อะไรนะ
วิโลเบอร์กิน
อ๋อต้องเป็นใบด่างพวกอะไรงี้นิยมใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่
อืมนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยละอองดาวสวยไหมคะ
นี่นี่ใช่ไหมลองดาว โอ้
อันไหนคะ
เนี่ย
หูช้าง
หูช้าง นี่ครับมีหลากหลายครับ ที่ส่วนใหญ่มาหาต้นไม้อะไรครับ ตอนนี้อะไร บอนบอนอะไรฮะกำลังนิยม
นางไหม นางไหมก็โอ้โหเริ่มจะ
อ๋อนี่ครับ บอนนะครับบอนที่นิยมนะครับ
ครับ
บอนมีกี่ชนิด
เยอะมากครับเยอะแยะมากเลยครับ
เหรอ
นับชื่อไม่ทันเลย
ส่วนใหญ่ที่คนมาหานี่จะหาบอนอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะมี ชายชนสุวรรณ แล้วก็ นางไหม
คือต้องเป็นบอนด่างอะนะ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็บอนตอนนี้ก็สิงห์บุรีกำลังคึกคักมาก
นี่ส่วนใหญ่เลยครับตอนนี้
กระบองเพชรไปเรื่อยนะฮะ
แต่อาทิตย์หนึ่ง
มีตั้งแต่พืชผักสวนครัว
สิบห้าบาททุกอย่างเลยนะคะ
ต้นหนึ่งสิบห้าบาทครับ
ถ่ายจับเปล่า
เป็นราคาเท่าไหร่ครับพี่
ก็น่าจะถึงแสนนะครับ หลายหมื่นเลย
เหรอเป็นเป็นบอลหรือเป็นอะไรฮะ
บอลครับเพชรจอมทอง
บอล ชื่ออะไรนะ
เพชรจอมทองครับ
เพชรจอมทอง
ครับ
อ๋อ
ต้นใหญ่
ขายนี่ราคาร่วมแสนเลยใช่ไหมครับ
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ เป็นแม่พันธุ์ไง
เป็นแม่พันธุ์ใช่ไหมอ๋อ
แม่พันธุ์ไม้
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบุหลันค่ะ
บูหลัน
บุบุหลัน
อ๋อมาขาย